สวยงามนะครับ ดอกบัวบก ดอกไม้ ปีหนึ่งจะออกดอกครั้งเดียวนะครับฝนตกใหม่ๆหลังจากนั้นไม่มี สวัสดีครับ FC วันนี้ผมก็อยู่ที่นาตับเต่านะครับ ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าวันนี้ ฝนตกแล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มเกิดนะครับ งัวควายก็ออกมาลามแต่เช้าเมื่อนี้ผมก็มาลามควายแต่เช้าครับผมก็เลี้ยงควายไว้อยู่ 7-8 ตัวนะครับ อยู่ที่นาตับเต่านะครับ มองไปรอบๆนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนี่นะ วัวควาย นะครับ มันหักอยากจอยแน่นะครับ เพราะว่ามัน เป็นย่ำแรงเนาะมันเลยอยากจอยแน่ครับนำมาเบิ่งขับควาย
แม่เฒ่ามันอันนี้นะ
นี่นะครับ นี่นะครับ ดับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา อยู่
ควายเฒ่า
นี่นะครับกะ อยู่บ้านเท่ากับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ สบายสบาย สไตล์เผ่าข่าวันนี้นะครับเดี๋ยวกะซี ถ้าหาหลอกบางอีกเนาะครับว่าดอกกระเจียวดอกหยังมันสิออกบ่ เนาะครับฝนกระตกแล้วธรรมดามันออกได้ดอกกระเจียว นะครับ เดี๋ยวก็มาหาเบิ่งดอกกระเจียวนะครับฝนตกนะ มีบ่เคย ธรรมดามันก็จะออกนะครับเป็นต้นของมันแต่ว่ามันในกลางทุ่งนะครับมันเป็นดอกกระเจียวแดง
ดอกกระเจียวขาวก็
ดอกกระเจียวขาวบ่มันก็ต้อง
มันบ่หลายต้องไปเลาะสวนเฮาผู้ดอก
ฮันเดฮันเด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 
ต้องไปเลาะสวนนั่นดอกกระเจียวขาว
นี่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  อะ นี่นะครับนี่คือดอกกระเจียว นี่ครับจอหน่อยจอหน่อยนี่นะฮะนี่ เป็นแต่มันเป็นดอกกระเจียวแดง นะครับดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฝนตก มาก็ออกเลยนะครับเห็นไหม นี่ฝนตกมาก็ออกเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเพื่อนมันอีกนะครับในทุ่งนาตับเต่านี่จะมีดอกกระเจียวแดงนะครับเยอะ นะครับเดี๋ยวก็ต้องตามไปดูอีกครับผม เห็นเห็ด ก้นถังนะครับนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ นี่เราก็จะไปแกงใส่ นี่ครับดอกกระเจียวนี่คือเห็ดก้นถัง นี่นะครับ เมื่อฝนตก อาหารก็จะออก นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกกระเจียวหรือเห็ดก้นถังหรือว่าแมงขนูน นะครับมันก็จะออกเดี๋ยววันนี้จะพาดูนะครับพาดูว่ามันเป็นยังไงนี่นะครับนี่คือเห็ด ก้นถังนะครับ นี่ก็คือดอกกระเจียวที่ผมหามาได้ นี่ อันนี้ก็คือขวยจิตรอนะครับนี่ นะครับ เมื่อฝนตกแล้วจิตรอมันก็เริ่มเห็ดขวยนะครับอีกสักประมาณสัก2 เดือนนี่เพิ่นก็ ปีก็เริ่มออกแล้วครับเริ่มที่นำมาเป็นอาหารเผาคาได้นะครับ
โอ้กูเห็นหมู่เขา
อันนี้ก็แมงอีนะครับก็ออกเหมือนกัน นะฮะ ก็ มาหาหน่อไม้ ฝนตกแล้วก็หน่อไม้ก็ออกคือเก่า มันก็มามีมิ่มในปน นี่ดี โอ้นอนกัน โอ้นี่ครับนี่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  มาทางนี้ทุกศพยุบได้เดี๋ยวมาทางนี้ ส้ม อัน สามหน่อพี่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  เอากล้องมาก่อน นี่นะครับ ฝนตกแป๊บเดียว ดูนะครับหน่อไม้มันออก นะครับทางนี้ก็มีอีกนี่ครับ หน่อนึง นี่นะครับ นี่ ได้อีกแล้วหน่อหนึ่งนะครับ นี่อีกหน่อหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้หลายอยู่นะครับเพราะได้แกงอยู่เดี๋ยวผมกะที เอาไปแกงกินนะครับเนาะ โอเค
เนี่ยเพื่อนในเดินว่ะ
ปลาทูหน่อไม้แกงหน่อไม้กับไปใส่ยานาง แทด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 
ครับ
ลุงไปก่อน
วิถีชีวิตเสาไข่ขายวันนี้ก็มากินข้าวที่บ้านนะครับ แมงชีนูนแกงหน่อไม้ใส่ดอกกระเจียวใส่จิตหล่อ ครับ
อาหารเสริม
อาหารเสริมไข่นกกระทา ใครไปจะมุ่งที่
อร่อยแล้ว
เพื่อนใหญ่นะบอก
หาปลามาแม่
เพื่อนใหญ่ผมบอก
น่ามันจะปีไก่นี่
อย่างไรแม่จ้าง
ลงเสร็จหน้าไปรับจ่าบอก
บอก แม่จ้างอันแล้วก็มุดอันในวันจอเอาหิ
กูก็ในไก่กระเดกอยู่ไม่ไก่กระเดก
มุดกระหมูมือบ่เลย
เกลือแหละมันได้ยินเสียงไก่นี่ มันยากอะไรหนึ่งที่พ่อ มันเสียงไก่ย่าย่าเขาก็ห้องคือกันโลด
ไก่กินแล้วกูยังไม่กินอยู่
ของคนบ่มีก็คือนอนอีซีอยู่
ตะกี้หมอเขาว่าหมอขายไปที่นั่นอันนี้มีเจ้าเดียวเห็ดคงทั่วบ้านทั่วเมืองอันนี้ ร้านในหล่องมันเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเองบ่แม่น
อันนี้นะ
แล้วก็บ่อร่อยที่สุดเลย
บ่อร่อยที่สุดเลยกูกินเลยมันเหมือนรสชาติเดียวกันนั่นเลยของกู
แข่งกระแดะบ่
นุ่มหวาน
เอาน้ำมันมาคลุกเอาน้ำมันมาคลุกรสดีเป็นทอด
หนัง
ไก่ได้กินกูก็ห้อง
เขาว่าเขาลงบุงตันบุงแหนสันหรอตอนเช้า
มาบ่ไป
บุงไงจะกอบ่ บุงไงจานหมอ
เขาที่บอก
เออ
เอาลูกเพลงลงมือเนี่ย อีออนอิน
ซุ่มในบ้านนี่แหละ เขาจะท่งไปเท่งมาซุ่ม
มาบ่ไป
ว่าเขาบอกไปหรอกเขาน้อยเขาไปหวยนอกนี่แหละ
เป็นแบบนี้
ถึงหก ปลาบ่ได้
น้ำเตยบ่ดิ
มันเข้าป่าหก
มาหวดนะดกดกนี่ดิ
กินพ่อไปปีนั้นก็ไม่แง้มบ่มาได้
นั่นมันเลย
มันก็ไปด้วยกันมึงเหรอ
ทุกข์หรือเปล่า
บ่ดิน้ำเตย
เดี๋ยวจะไปเอามากิน
ดีดี
มาหวดทุกดก
แม่
โว้กก
สูงบ่
แม่มวยบ่
สูงเติบอยู่แล้วจำที่เขาเอาได้อยู่
น้องนั่นน่ะ
พักกุ้งปีนี้เขาบ่
มันไปบุงกระแดงบ่ครับ
บ่กินสมเนาะ
มันไปบุงกระแดงบ่ปีนะ
เอาไปมันเตะ
น้องบุ้งเหน่
กระแดงมันบ่มาบัก
พูดนี่บ่
มาแล้วบักมาบักไม่ บักลีก็ไปเลยจังหวะวันไหนบักเป่า
บักมันสิ
บักมาขายไม่ไง
มันแฮมก็ไม่บางเนี่ยที่เพื่อนในโพดนั่นเอง
บักออกเงินได้
บอกกระเป๋ามา
ขายบ่
โอ้ทางบ้านเขามุ่งกว่าทั้งนี้หลายขาย
ขายอย่างเงี้ย จ่ายเงินหรือบ่ล่ะ
อืม
จะหายไม่สำคัญไหม
เดี๋ยวก็ไป
ไม่เนี่ยมันยังบ่จ่ายเงินฉบับนี้
บ่เลย
ไอ้อิมอีดาอีดาลีนี่
ลี ไม่เพียงไง
ไม่แจ้งแจ้งเลย เนาะเลย
มักลบกบหนึ่งก็ดี
มันจะแย่งกันวะ
อันนี้ป่า
ลบกบนี่ก็เป็นชื่อมีแม่นี่
เดี๋ยวสำคัญนี่เนาะ แล้วแต่ ขายจะมาหักกับเพื่อนบอก
อืม มีหนองมันนี่
เข้าใจ
บ้านมีหนองมันนี่
ยังบอก มาเอาอยู่ ว่าจะไปเตาขาย
ชวนไปอยู่ในเมืองชาติมันจะเมืองกรมใหม่โทรบอกหมอว่า
เตาขายหน่อไม้ ว้า
เขาจะขายดินไร่ครึ่งด้านสาม
นี่นี่นะนี่นี่นะที่มาล้านเจ็ดหาอะไรนะ
หลัง
อยู่สาย
เขามาติดป้าย
อยู่สายเออนี่นะ
อยู่สิ
บอกเงี้ย
อยู่สิ
ของไม่เต่าของ
เต่านะ
โอ้ผู้แดงอันนี้นะ
อีนวลอีนี่
อืม
เออ
เขาก็ซื้อด้านหนึ่งเขาก็จะขายด้านเจ็ดบอก
อืม
ล้านเจ็ดล้านห้าก็ต่อเบิ้งแล้วทำได้
เขา ซื้อฮอตล้านอยู่บ่
เอาซื้อร้านนึงแล้วบ่
โอ้ยพอฮอดนะ
บ่ฮอดแล้วดอกเจ้าจะไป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 เลยก็หยุดแหละ
เออ
คนหยุดงาน
ว่านี่ว่าลูกนี่เต่านะ
ผมมากงนี่บ่น้ำมันมองเฮียนเรามั่งเฮียนเรานี่บ่
อืม
พ่อเอาไว้พอซื้อแล้วพอซื้อช่วงนี้เขาแม่มีเงินอ่ะ ซื้อไว้เพราะแรกเพราะว่าหนึ่งไอ้ที่ดินมันลงมันยังมันลงนะ รอเสร็จที่ดี3-4 ปีพอดีไปเนี่ยระยะนี้พอดีเขาตายแล้ว ขาย เขาสดเขาชื่อ
มันปลูกยางว่ากินยางกันบ่
เออก็ล้างหน่อยอ่ะท่านตะลึงเหรอ
ข้างบ้านนั้นสีหอยนะ
อืม
แซ่บบ่แม่ไหม
มีผสม
มะม่วงท้องดำเนี่ยนั่นนะ
เออคืออยู่เฮ้ยกินมา
เออมันดินมัน
แล้วมาซื้อ
ปลูกได้แล้วมันลาบอยู่
ไม่เป็นไร
แล้วที่แสนมันน่ะ
มันยากปานใดแล้ว
อืม
มันพอซื้อได้400,000แล้วมันเป็น